ครับวันนี้ แนะนำครับก็ตรีโกณมิติไม่ตรีโกณมิเตอร์ตรีโกณมิติ เพื่อไม่ให้การเลคเชอร์นั้นกระโดดไปกระโดดมาเว้นหน้าไว้หน่อยก็ได้หรือไม่ก็พลิกไปอีกด้านหลังแล้วก็เปิดกลับด้านก็ได้เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้เนื้อหามันสลับกัน นะครับ เราเคยผ่านตรีโกณมิติมาตอนม.ต้นแล้วนะครับนั่นเป็นพื้นฐาน นะครับตอนม.ต้นเป็นพื้นฐาน เรียนมาแล้วครับตอนม.4 ตรีโกณมิติ มาแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะมาทวนตรีโกณมิติพื้นฐานนิดนึงนะครับ เอาละมาดูพื้นฐานก่อนเลย พื้นฐานในส่วนของตรีโกณมิติพื้นฐานนั้นตรีโกณมิติเป็นความสัมพันธ์ ถ้าเป็นพื้นฐานนะความสัมพันธ์ ระหว่างอะไรครับระหว่างมุม กับด้าน แต่ในไหนครับใน สามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้พื้นฐาน มันทำให้ถูกจำกัดการใช้งานอยู่ที่แค่สามเหลี่ยมมุมฉาก ดูฟังก์ชันพื้นฐานก่อนครับครูก้องมีสามเหลี่ยมมุมฉาก นี่ ด้าน A ด้าน B ด้าน C นะครับ ครูก้องให้มุมนี้เป็นมุมทีตา เอา ฟังก์ชันไซน์ของมุม ไซน์ของมุมทีตาเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ ข้ามมุมส่วนข้ามฉากใช่ไหม ข้ามมุมส่วนข้ามฉาก ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ ครูก้องวาดรูปนี้ไม่ค่อยถนัดเลยครูก้องขอกลับ ครูก้องชอบฉากอยู่ด้านขวา ใครถนัดฉากด้านไหนก็วาดตามสไตล์ตัวเองไปเลยนะครับ ลองวาดสักรูปหนึ่งเดี๋ยวจะรู้ <laughs> A B C อ้าวงั้นไซน์ของมุมทีต้าเท่ากับข้ามมุมคือ B ถูกไหมครับ ส่วนข้ามฉากคือ C โอเค ต่อไป ฟังก์ชันพื้นฐานเดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยววนกลับมาแป๊บเดียวตามก่อนฟังก์ชันพื้นฐานของตรีโกณมิติเป็นฟังก์ชันของมุมซึ่งจะมีฟังก์ชันพื้นฐานอยู่2ฟังก์ชันคือไซน์กับคอส อีกฟังก์ชันหนึ่งคือคอสทีตาคอสทีตาคืออะไรครับชิดมุม ส่วนข้ามฉาก ข้ามฉาก งั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับถ้าดูจากรูปที่เราเขียนชิดมุมก็คือ A ข้ามฉากคือ C ก็คือ A ต่อ C เอา นี่คือฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐาน sin ทีตากับ cos ทีตา นะครับทีนี้ จะมีฟังก์ชันของมุมเพิ่มอีก4ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ y ฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือฟังก์ชัน tan ทีตา ฟังก์ชัน tan ทีตาอาจจะจำเป็น sin ทีตาส่วน cos ทีตาก็ได้หรืออาจจะเป็นอะไรครับอาจจะจำเป็นข้ามมุมส่วนชิดมุมก็ได้ ในที่นี้จากรูปนี้ tan ทีตาเท่ากับเท่าไหร่ครับข้ามมุมคือ b ชิดมุมคือ a ก็ b ต่อ a ทวนของเก่านิดนึงก่อนนะครับ b ต่อ a นี่คือฟังก์ชันเพิ่มเติมมาเป็นฟังก์ชันที่1ยังเหลืออีก3ฟังก์ชัน นะครับก่อนพูดถึงที่เหลือ3ฟังก์ชันครูก้องถามก่อน2ส่วนกลับของ2คืออะไรครับ ส่วนกลับของ2คือ1ส่วน2 5ส่วน3ส่วนกลับของมันคืออะไรครับ โอเคนะเอาละต่อไปฟังก์ชันพื้นฐานของเราที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือส่วนกลับของไซน์ ฟังก์ชันที่เป็นส่วนกลับของไซน์คือโคเซกทีตา โคเซก ทีตาฟังก์ชันโคเซกทีตาคือส่วนกลับของอะไรครับส่วนกลับของไซน์ทีตา งั้นเวลาจะหาโคเซกทีตาให้ไปหาอะไรก่อนครับไปหาไซน์ทีตาก่อนแล้วค่อยกลับไซน์ทีตาหาไว้แล้วคือ b ต่อ c งั้นกลับก็เป็น c ต่อ b โอเคไหมครับ ต่อครับ เดี๋ยวครูก้องหยุดย้อนกลับมาให้เลคเชอร์นะครับต่อไปคือส่วนกลับของฟังก์ชัน cos ทีตาส่วนกลับของ cos ทีตาคืออะไรครับ sec ทีตา sec ทีตาคือส่วนกลับของ cos ทีตา เวลาจะหา sec ทีตาก็ไปหา cos ทีตาก่อนแล้วค่อยกลับ ส่วนกลับของ cos ทีตาคืออะไรครับ c ต่อ a โอเคนะครับ ต่อไปส่วนกลับของ tan ครับคือ cot ทีตาเป็นส่วนกลับของ tan ส่วนกลับของ tan ทีตา งั้นเวลาจะหา cot ทีตาก็หา tan ทีตาออกมาก่อนแล้วค่อยกลับก็เป็นอะไรครับ a ต่อ b ได้ไหม ได้นะเอาเชลเลคเชอร์ก่อนครับดูครับ ลองทบทวนดูนะอ๋อนิดนึง เพื่อความรวดเร็วในการใช้ด้านสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ปกติเนี่ยซีรีส์ของสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย มันมีหลายซีรีส์ควรจะจำสัก3ซีรีส์ซีรีส์แรกคือ 3n 4n แล้วก็ 5n n เป็นจำนวนเท่าอะครับเช่น n เป็น1ก็เป็นด้านสามเหลี่ยมมุมฉาก3 4 5 n เป็น3ก็9 12 15นี่ซีรีส์ที่1ถ้าจำได้มันจะบางครั้งมันจะทำได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อไปครับซีรีส์ที่2ครับคือ 5n 12n 13n ก็คือ5 12 13และเพิ่มจำนวนเท่าขึ้นไปเช่นถ้า n เป็น4ก็คือแต่ละ4ขยายยาวขึ้นไป4เท่าทุกๆด้านก็เป็น20 48แล้วก็อะไรครับ52นะครับ อีกซีรีส์หนึ่งครับคือ 8n 15n แล้วก็ 17n นะครับ อันนี้ควรจำไว้ใช้งานในอนาคตนะครับ ต่อครับ โอ้สอนเด็กวัยรุ่นนี่ลำบากจริงเว้ย อันนี้เป็น5เป็น5 12 13วันนี้พี่ปิงปองอัดเมื่อกี้เจอพี่ปิงปองด้วยเหรอครับ อ๋อครูก้องให้ตรงนี้เป็นมุมทีต้า อ้าว ไซน์ทีต้าครับเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ข้ามมุม12ข้ามฉาก13อ้าวฟังก์ชันคอสทีต้าครับ ชิดมุม5ข้ามฉากคือ13แทนทีต้าครับ ข้ามมุมส่วน ชิดมุมก็คือ12ส่วน5เอาต่อไปครูก้องอยากทราบโคเซกทีต้าครับ โคเซกทีต้าก็คือไปหาไซน์ทีต้าก่อนแล้วก็กลับกลายเป็น13ส่วน2 12อยากหาเซกทีต้าครับ เซกทีต้าก็ไปหาคอสทีต้ากลับแล้วคอสทีต้าก่อนแล้วก็กลับเป็น13ส่วน5หาคอสทีต้าครับ ก็ไปหาแทนทีต้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็กลับกลายเป็น5ส่วน12โอเคทบทวนแล้วนะครับโอเค.